คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรายังคงอยู่ในช่วงสัปดาห์วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะครับ โดยในปีนี้จะตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ นั่นเองครับ ส่วนว่าวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายจะมีความสำคัญอย่างไร และจะมีกิจกรรมงานบุญใดบ้างที่จัดขึ้นณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ในวันนี้ครับกัลยาณมิตรวินิตพันธ์วิริยรัตน์หัวหน้าชั้นโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาจะได้มาแจ้งให้ผู้มีบุญทุกท่านได้รับทราบกันครับ
นับเป็นบุญ คุณที่ยิ่ง
ถ้านับตั้งแต่วันที่พระเดชคุณหลวงปู่เอาชีวิตไปเดิมพัน เข้าถึงพระธรรมกายนะครับหนึ่งร้อยห้าปีนะครับ ต้องถือว่าเป็นวันที่สำคัญสำหรับพวกเราทุกๆคน ที่จะตามติดหลวงปู่ไปถึงที่สุดแห่งธรรมนะครับ ทางโลกนะครับ เมื่อเราไปโรงเรียนก็จะมีวันไหว้ครู นะครับนักเรียนทุกคนก็จะมีพานดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อไปไหว้ครูผู้ให้วิชานะครับ ทางโลกนะครับให้วิชาชีพ แต่ในทางธรรมของเรานะครับวันนี้ก็คือวันไหว้ครูวิชาธรรมกายคือพระเดชคุณปู่ของเรา ดังนั้น เราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เราจึงต้องมาเพื่อทำพิธีไหว้ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะครับซึ่งต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ และในวันนั้นเราไม่ใช่มีพิธีเดียวนะครับช่วงสายนะครับเราปฏิบัติธรรมแล้วก็มีพิธีไหว้ครูวิชาธรรมกายพอช่วงบ่ายนะครับก็เป็นช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับเพราะช่วงนี้เราจะมีการทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่สอง นะครับเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะครับ คุณครูแม่ใหญ่เคยบอกไว้นะครับเมื่อเราได้เจอท่านในโรงเรียน ท่านบอกว่าใครเป็นลูกหลานของพระเดชคุณหลวงปู่ ต้องเข้ากระบวนผ้าป่า เพื่อจะได้ตามติดชิดใกล้หลวงปู่ไปถึงที่สุดแห่งธรรม ดังนั้นกระบวนผ้าป่านี้จึงพลาดไม่ได้ และมาถึงตอนเย็นนะครับเราก็จะมีการจุดประทีป แปลอักษรบูชาธรรมพระเดชคุณหลวงปู่แล้วก็พระรัตนตรัย พิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ฉลองชัยสวดธรรมจักรนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านหนึ่งร้อยห้าจบ บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ต้องบอกว่าบุญนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ บอกว่าอยู่ที่บ้านได้ไหมได้ครับแต่คุณครูใหญ่ก็เคยบอกไว้นะครับการที่เราร่วมพิธีกรรมอยู่ที่บ้านผ่านสื่อ จี บี เอ็น หรือว่า Zoom นะครับที่ท่านบอกสมัยก่อนคือผ่านระบบออนไลน์นะครับมันก็ได้แต่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ไม่สมบูรณ์แบบยังไงท่านบอกว่าเราจะขาดบุญในการเป็นต้นบุญต้นแบบ การที่เรามาที่สภาธรรมกายสากลมาที่วัด เรามานั่งรวมกันประกอบพิธีร่วมกัน นั่นคือการเป็นต้นบุญต้นแบบที่ชาวโลกทั้งโลกกำลังรอดูและก็รอคอยภาพเหล่านี้ คนที่เป็นต้นบุญต้นแบบก็จะได้อะไรก่อนใช่ไหมครับได้ต้นๆเลยจะรวยก็รวยต้นๆแข็งแรงต้นๆผิวพรรณวรรณะก็ต้นๆเลยคุณธรรมคุณวิเศษก็ได้แบบต้นๆดังนั้น มาเถอะครับเพราะเป็นวันเสาร์ เราไม่ต้องลามาได้เลยนะครับเพราะเป็นวันสำคัญนะครับที่ไม่ควรจะพลาดนะครับสำหรับพวกเราที่จะตามติด พระเดชคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะเป็นวันชิตังเมเป็นวันที่ พระชนะมารคือพระเดชคุณหลวงปู่เข้าถึงพระธรรมกาย เป็นวันที่มารกันไม่อยู่ใครมาในวันนั้นก็จะชิตังเมทั้งทางโลกและทางธรรม จะได้เข้าถึงธรรมที่พระเดชคุณหลวงปู่ได้เข้าถึงทุกครั้งที่เรามาวัดนะครับ เรามาสั่งสมบุญนะครับ บุญที่เราทำเนี่ยอุทิศไปให้เนี่ยโดยธรรมชาติโดยหลักแล้วไปได้แค่ยมโลกนะครับ ถ้าหมู่ญาติของเราอยู่ยมโลกนี่บุญที่เราอุทิศไปจะไปถึงแต่ถ้าอุสธนรกกับมหานรกบุญที่เราส่งไปแบบปกติ ไปไม่ถึงครับแต่ บุญที่เราทำเนี่ย หลวงปู่สามารถเอาไปให้ได้กับหมู่ญาติของเราที่อยู่ในอุสธนรก และมหานรกนี่ด้วยวิธีพิเศษของที่พระเดชหลวงปู่ท่านเชี่ยวชาญวิชาธรรมกายนี่ ท่านจะนำไปถึงได้กับหมู่ญาติของเรา แต่ถ้าเราไม่มาวัด และท่านจะเอาบุญของเราเนี่ย ส่งให้กับญาติของเราได้อย่างไร อันนี้เป็นข้อคิดอีกข้อหนึ่งนะครับว่าทำไมเราต้องมา ที่ สภาธรรมกายสากลมาที่วัดพระธรรมกายเพราะวันนั้น เป็นวันของหลวงปู่ หลวงปู่จะคุมบุญให้พิเศษอย่างที่เราเคยได้ยิน จากคุณครูใหญ่ที่ท่านมาย้ำเสมอ วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนะครับ ปีนึงก็มีครั้งเดียว พุทธันดรหนึ่งก็มีแค่ครั้งเดียวคือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสำคัญอย่างนี้ไม่มาไม่ได้นะครับใครมาชิตังเมทุกคนนะครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ
คุณผู้ชมครับเนื่องในวาระวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายจึงขอเรียนเชิญลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารทุกท่านนะครับได้มาพร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยจะจัดขึ้นนะครับในช่วงภาคเช้าของวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาปฏิบัติบูชาต่อท่านและมาร่วมกันระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารอันเป็นหน้าที่ที่สำคัญนะครับของลูกศิษย์ทุกท่านที่จะปฏิบัติตามวิชาธรรมกายด้วยการเดินตามปฏิปทาของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ท่านได้ทำไว้เป็นแบบอย่างทั้งสอนให้ทำทั้งทำให้ดูเพื่อที่จะติดตามท่านไปสู่ที่สุดแห่งธรรมครับ